New Gen ที่จีนเนี่ยเขามองการลงทุนในหุ้นประเทศตัวเองยังไง ถ้าตัดภาพกลับมาบ้านเรา New Gen คนไทยจะมองว่าโหหุ้นไทยเนี่ย old economy การเติบโตโอกาสมันก็อาจจะน้อยหน่อย
ครับ ครับ
เขาก็เลยหันไปลงทุนหุ้นต่างประเทศตัดภาพไปจีน
อืม ครับ
New Gen ที่จีนเขาคิดเหมือนต่างกันยังไงกับ New Gen ไทยบ้างคะในตลาดหุ้นจีน
จริงๆผมอาจจะตอบในมุมที่ว่ามีโอกาสได้คุยกับนักลงทุนจีนมาบ้างแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็มี partner ที่เป็นเป็นเป็นคนจีนนะครับคนจีนเองเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นชาตินิยมสูง
อืม
เขาค่อนข้างที่จะเชื่อว่าโอ้เศรษฐกิจเขาเนี่ยเขาแซงอเมริกาแล้วเขามองว่าจีนเนี่ยมีประวัติมา สามพัน กว่าปีเขาเคยเป็นเบอร์หนึ่งมาก่อนอเมริกาเนี่ยกี่ร้อยปีเองอะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในมุมเขาค่อนข้างมีความชาตินิยมแต่แน่นอนแหละว่าหุ้นเขาเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าเขาก็ก็ต้องเจ็บตัวก็ไม่ต่างจากเรานะเพราะว่าก็ก็ติดลบไปเหมือนกันนะครับแต่ผมว่าเขาก็เริ่มเห็นผมว่ามันเริ่มเห็นสัญญาณที่ที่ดีขึ้นว่าตัวของตลาดหุ้นจีนเองเนี่ยก็เริ่มที่จะฟื้นขึ้นมาคนจีนเองเนี่ยวิธีการลงทุนของเขาเนี่ยผมว่าเขาก็เน้นอาจจะมีการเก็งกำไรด้วยเหมือนกัน
อ่า ค่ะ อืม
นะครับเราจะเห็นช่วงก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่านักลงทุนจีนโอ้เข้ามาเก็งกำไรในตลาดหุ้นอะไรค่อนข้างเยอะผมว่าก็ก็มีมุมโมเมนตัมนั้นเหมือนกันนะครับผมว่าอาจจะไม่ได้เชิงต่างกับคนไทยมากนักแต่ผมว่าด้วยความที่ตลาดจีนเนี่ยใหญ่มากนะครับมีหุ้นให้เลือกเยอะกว่าไทยเยอะนะครับแล้วก็อันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะต่างจากไทยว่าคนจีนมีความนิยมในหุ้นของประเทศเขาเนี่ยมากกว่าคนไทยเพราะว่าอย่างถ้าเทียบกับคนไทยเองเนี่ยคนไทยเราประชากรสักเจ็ดสิบล้านนะแต่ว่ามีคนที่ลงทุนในหุ้นสัก
อือฮึ ค่ะ อืม
สองถึงสาม ล้านคนก็ค่อนข้างน้อยคนจีนเยอะกว่านั้นเยอะครับ
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นยังไงเขาก็ยังมองโอกาสของหุ้นจีนกับธุรกิจในประเทศเขา
ใช่ ใช่
ยังไปได้ต่อ